สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่า หากเขาคนนั้นอยู่ต่อหน้าคุณ เขาอยากจะทำอะไรหรือพูดอะไรกับคุณ ค่ะ ในกรณีที่คุณมีคนที่ถามถึงนะคะ พลังงานคุณและพลังงานเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นคุณเองนะคะ ที่อยากจะทำเพื่อเขานะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ดูราศีก่อนนะคะว่ามีราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะ จะตรงบ้างหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ราศีมิถุนนะคะ ราศีกันนะคะ ราศีตุลนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีมิถุน ราศีตุล ราศีกันนะคะ ค่ะ สำหรับสีเขียวเลยนะคะวันนี้ Ten of Swords นะคะ มีความเจ็บปวด มีความเสียใจนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขารู้สึกเสียใจนะคะ กับเรื่องราวในอดีตระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมานะคะ เขารู้สึกผิดนะคะ 10 ดาบนะคะ Seven of Cups นะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ เขารู้สึกว่า มันค่อนข้างมีอุปสรรคนะคะ ในความสัมพันธ์ ถ้วย 7 ถ้วยนะคะ อยู่ตรง อยู่ตรงมังกรสีแดงตัวนี้นะคะ เขากำลังคิดอยู่นะคะว่าเขาจะทำยังไงให้สามารถ ไปนำถ้วยทั้ง7ใบได้นะคะ ซึ่งอุปสรรคก็คือมีมังกรตัวสีแดงเนี่ยค่ะ ขวางเอาไว้อยู่นะคะ เขาเลยต้องคิดหาวิธีเพื่อที่จะทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะได้มังกรนะคะ เหมือนเขาต้องมีการวางแผนก่อนนะคะ King of Pentacles นะคะ เขายังคงมีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ เขาอาจจะเกิดในธาตุดินได้นะคะ เขายังคง คิดถึงคุณอยู่ มีคุณอยู่นะคะ King of Cups นะคะ เขามีความรักให้กับคุณนะคะ เขาอยากจะยื่นถ้วย อยากจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ ความรู้สึกดีๆที่เขามีให้คุณนะคะ เขาอาจจะแสดงความรักอะไรบางอย่างที่มีต่อคุณนะคะ ให้คุณได้รับรู้นะคะ Four of Wands นะคะ เขาคาดหวังนะคะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ว่าเขาอยากจะมีความมั่นคงกับคุณนะคะ ถึงขั้นแต่งงานนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวกับคุณ มีความมั่นคง มีลูกมีครอบครัวกับคุณนะคะ หรือใครที่เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ เขาก็อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งนะคะ Two of Wands นะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ ต่างประเทศได้ ต่างแดนได้ ต่างจังหวัดได้นะคะ เขาเฝ้ามองคุณอยู่ หรือว่ารอคอยคุณอยู่นะคะ หรือว่ารอเวลาที่คุณและเขาจะได้มาพบมาเจอกันนะคะ Eight of Wands นะคะ 8 ไม้นะคะ เขาอยากจะพุ่งทะยานมาหาคุณเลยนะคะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ อาจจะเร็วๆนี้นะคะ ที่เขาอยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะ Queen of Wands นะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ ทำงานเก่ง เขาก็ อยากจะเจอหน้าคุณ อยากจะพบหน้าคุณนะคะ มี passion กับคุณนะคะ Seven of Wands นะคะ 7 ไม้นะคะ เขาอยากจะใส่ความพยายามกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะต้องฮึดสู้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Judgment นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนเป็น เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ที่จะต้องแบบว่า เขาอยากจะนำพาคุณนะคะ ให้พ้นจากความทุกข์นะคะ ดูทะเลตรงนี้นะคะ คือ ผู้อื่นนะคะ เกิด ตกน้ำนะคะ แล้วเขาก็อยู่ในทะเลนะคะ ยังไม่ผ่านพ้นวิกฤตนะคะ ยังคงอยู่ในทะเล ไม่รู้ว่าตัวเองจะชะตากรรมจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่า ผู้หญิงกับผู้ชายคนนี้นะคะ เขาอยู่ตรงเหนือพื้นน้ำแล้วนะคะ คือ รอดพ้นจากชะตากรรมเหล่านี้แล้วนะคะ เหมือนผู้หญิงคนนี้ได้ช่วยกับผู้ชายคนนี้เอาไว้นะคะ รอดพ้นออกมาแล้ว นั่นหมายความว่า เขาก็อยากจะ นำพาคุณนะคะ ไปพบกับสิ่งที่ดีนะคะ หรือว่ารอดพ้นจากเรื่องราวที่ทุกข์ใจนะคะ ดูพรนับพันกันนะคะ Four of Wands นะคะ เขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะ เป็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวด้วยกันนะคะ สวยมากเลยค่ะรูปนี้ Two of Cups นะคะ เขารักคุณนะคะ คุณคือคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยนะคะ มีความรักความผูกพันให้กันนะคะ มองตาแล้วรู้ใจกันนะคะ ความรักอบอวลเลยนะคะเนี่ย Ten of Cups นะคะ เขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ อยากจะมีความสุขร่วมกับคุณนะคะ เป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะ แล้วก็ วาดฝันเอาไว้ว่า เขาก็ คุณหรือเขาอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเลี้ยงแมวด้วยนะคะ เขาอยากจะมีช่วงเวลาที่มีความสุขกับคุณนะคะ Ten of Cups นะคะ หรือใครบางคนที่เป็นครอบครัวกันแล้ว เขาก็อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณอีกครั้งนะคะ Chariot นะคะ The Chariot นะคะ เขาอยากจะมุ่งหน้านะคะ มาหาคุณเลยนะคะ เขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณนะคะ มีความแตกต่างกันนะคะ อาจจะเป็นเชื้อชาติศาสนา อุปนิสัยใจคอได้นะคะ เขาอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Six of Wands นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ ยินดีด้วยนะคะโอ้ดีทุกใบเลยค่ะ มาดูไพ่สุขีกันนะคะ หล่นมา 2-3 ใบนะคะ ติดงอมแงมนะคะ ได้รับข่าวสารนะคะ ถูกรบกวนนะคะ เขาส่องคุณทุกวันเลยนะคะ ติดงอมแงมนะคะ ไม่สามารถละสายตาจากหน้าจอที่ดูคุณได้เลยนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวสารจากเขานะคะ เพราะว่าคุณไปรบกวนความรู้สึกของเขานะคะ คุณมีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของเขานะคะ เขาอยากจะสื่อสารพูดคุยกับคุณปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ นางฟ้านะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณคือนางฟ้าสำหรับเขานะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายนะคะ เขาคนนี้ก็คือนางฟ้าสำหรับคุณนะคะ มาดูพันตากันนะคะ อยากบอกอะไร เพ้อฝัน เขาเพ้อฝันถึงคุณนะคะ ว่าอยากจะพาคุณไปท่องเที่ยวนะคะ ไปทะเลก็ได้นะคะ จะพาคุณไปพักผ่อนนะคะ แก้วตาดวงใจนะคะ คุณอาจจะเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของเขาเลยนะคะ หรือเขาอยากจะมีลูกกับคุณนะคะ ในความรู้สึกเขานะคะ เขาอยากจะข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เพื่อไปถึงเป้าหมายที่เขาวางไว้นะคะ ถึงการเป็นครอบครัวด้วยกันนะคะ เก็บออมนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะเก็บออมเงินอยู่นะคะ เพื่อวางแผนชีวิตและครอบครัวระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เขาจริงจังนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คิดวางแผนถึงอนาคตนะคะ เนี่ยค่ะ เขาอยากจะมีช่วงเวลาที่แก่เฒ่าไปด้วยกันกับคุณนะคะ นี่ค่ะ รักยืนยาวนะคะ ผู้อ่านพูดถึง ความรู้สึกของการอยู่ด้วยกันอย่างแก่เฒ่าไปนะคะ ก็ออกมาจริงๆนะคะ อ่าฮะ <laughs> ก็ค่ะ ก็ตามนี้เลยค่ะ มาดู Angel Answer กันนะคะ ถ้าใครอยากจะแคปหน้าจอได้ แคปได้เลยนะคะ เนี่ย ไพ่ดีทุกใบเลยนะคะ Success นะคะ จะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ Trust นะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ If you believe นะคะ ถ้าคุณเชื่อนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ